วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่อาคารอเนกประสงค์ กรมประมง นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง
ลงนามในบันทึกความร่วมมือ ว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ป่วยฉุกเฉินทางน้ำ เพื่อการคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพมาตรฐาน
ร่วมกับเรืออากาศเอกอัจฉริยะ แพงมา เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โดยมีนายถาวรทันใจ รองอธิบดีกรมประมง นายบัญชาสุขแก้ว รองอธิบดีกรมประมง และนาวาเอกพิสิทธิ์ เจริญยิ่ง รองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ให้เกียรติเป็นสักขีพยานลงนามในครั้งนี้ด้วย การลงนามในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการฉุกเฉิน และบูรณาการความร่วมมือของแต่ละฝ่าย โดยร่วมมือเกี่ยวกับการปฏิบัติการฉุกเฉิน เพื่อคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพมาตรฐาน มีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ให้ได้รับการบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่ดี เป็นการส่งเสริมการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ให้มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน และเพื่อกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติการแพทย์ การปฏิบัติการอำนวยการ ความร่วมมือตามอำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบในการดำเนินการให้สอดคล้องกับหน้าที่ อำนาจ และความรับผิดชอบของกรมประมง